ก็ตอนนี้กำลังเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะครับผมเดี๋ยวจะไปเมืองอัคราต่อด้วยรถไฟของอินเดียนะฮะเดี๋ยวรถไฟอินเดียจะหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะฮะ ถึงสถานีรถไฟแล้วนะครับเดี๋ยว เราจะไปขึ้นรถไฟกันนะฮะคนเยอะมาก ด้านนู้นเหมือนจะมีแจกน้ำฟรีหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับคนเยอะมากเลยไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะฮะ คนเยอะมากเลยนะฮะเหมือนมารอเอาน้ำฟรีนะฮะ โอ้แออัดมาก เหมือนเขาจะมีห้องแยกสำหรับ คนที่ซื้อตั๋วสูงๆด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูนะฮะคือข้างนอกคือคนเยอะมาก เดี๋ยวดูข้างในนะฮะ ข้างในก็คนเยอะเหมือนกันนะฮะ เออดีกว่าข้างนอกนิดนึงนะฮะ มีห้องรอสำหรับผู้หญิงด้วยนะฮะ มี Executive เราด้วยนะฮะ รถไฟมาแล้วนะฮะ นี่ที่เราจะขึ้นนะฮะ รอดไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตู้เราดีกว่านะฮะของผมนั่งชั้นสามนะฮะไม่รู้ว่าจะเทพขนาดไหนก็เทพอยู่นะฮะ ขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะฮะ นี้จองตั๋วแบบมีแอร์นะฮะโหแออัดโคตร ก็คือขึ้นมาแล้วนะฮะก็คือ ที่นั่งเป็นอย่างนี้นะฮะคนข้างล่างก็คือไอคอแขกคอแขกนะฮะก็ ไม่น่ารอดนะฮะ คนนี้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ รถไฟของเรามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูรถไฟชั้นสองกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพห้องน้ำกันนะฮะ ห้องน้ำก็ ประมาณนี้นะฮะ กลิ่นหึงมากเกือบไม่ไหวเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนนะฮะ ต้องกั้นหายใจ ตอนนี้ก็ถึงสถานีอัคราฟอร์ตแล้วนะครับ สถานีปลายทาง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวทัชมาฮาลกันนะฮะ ก็รถไฟอินเดียก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะฮะ แต่ว่าวุ่นวายแล้วก็อาจจะไม่ได้สะอาดมากนักนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวขอหาทางไปโรงแรมก่อนนะฮะ